เสน่ห์ของกระต่ายอยู่ที่ขนนุ่มนิ่มและตากลมแบ๊วนี่แหละครับ เลยทำให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมไม่น้อยกว่าหมาและแมวเลย แถมยังดูน่ารักเรียบร้อย ไม่ส่งเสียงรบกวน แต่น่ารักกินง่ายอยู่ง่าย ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วนำมาใส่กรงได้เลยนะครับ การเลี้ยงสัตว์ชนิดนี้ครับ จะต้องให้ความใส่ใจและความดูแลครับ ในวันนี้ผมจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องกระต่ายให้ฟังครับ กระต่ายสัตว์ผู้น่ารัก เด็กๆชอบมาก อย่าลืมฟังให้จบคลิปนะครับ ถ้าพูดถึงสัตว์เลี้ยงแล้วครับ เรามักจะนึกถึงแค่แมวกับหมาเท่านั้นครับ โดยสัตว์สองชนิดนี้ทุกคนจะนิยมเลี้ยงกันอยู่ตามบ้านทั่วไปครับ ในวันนี้ครับผมมีสัตว์เลี้ยงอีกชนิดหนึ่งมาแนะนำให้รู้จักกันครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเลย หรือเด็กๆบ้านไหนนะครับที่ชอบ ผมแนะนำให้ฟังคลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงกระต่ายครับ เจ้าสัตว์ตัวเล็กน่ารักตาแป๋วนะครับ แล้วก็มีใบหูยาว อุ้มได้กอดได้นะครับ ไม่ส่งเสียงรบกวนถ่ายไม่เหม็นมากนะครับ เด็กๆจะชอบเลี้ยงมากเลยทีเดียวครับ กระต่ายนะครับมีลักษณะมีนิสัยนะครับ ดังนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ กระต่ายเป็นสัตว์ที่กินมูลตัวเองครับ กระต่ายจะมีการถ่ายมูลพวงองุ่นที่มีความอ่อนนุ่มนะครับ ในช่วงเช้าตรู่ แล้วกินกลับเข้าไปใหม่ครับ เพื่อปรับลำไส้ให้ปกติ โดยในมูลพวงองุ่นจะมีทั้งวิตามิน บี โปรตีน และแบคทีเรียที่ดีครับ เมื่อกระต่ายกินมูลกลับเข้าไปแล้วนะครับ จะได้รับสารอาหารและแบคทีเรียที่ดีกลับเข้าสู่ร่างกายครับ ข้อที่สองครับ กระต่ายเป็นสัตว์ชอบกัดแทะสิ่งของครับ กระต่ายเป็นสัตว์ที่มีฟันแทะและจะแทะเพื่อลับฟันนะครับ ไม่ให้ฟันงอกยาวจนเกินไป เพราะฟันงอกยาวนะครับ จะทำให้เกิดปัญหาทีหลัง ฉะนั้นครับ ผู้เลี้ยงควรมีกิ่งไม้ท่อนไม้เล็กๆแข็งๆ ให้กระต่ายได้แทะนะครับ ข้อที่สามครับ กระต่ายที่จริงแล้วกระต่ายเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืน จะตื่นตอนกลางคืนเพื่อหากิน และจะหลับในตอนกลางวัน กระต่ายบางตัวจะนั่งนิ่งๆ สักพักนะครับ อาจจะไม่หลับตา บางครั้งนะครับ กระต่ายอาจจะนอนแบบเปิดตาครับ เพราะกระต่ายนะครับมีสัญชาตญาณในการระวังตัวสูง มักจะตกอยู่ในสถานะผู้ถูกล่าเสมอครับ กระต่ายจึงจะต้องระวังตัวเองอยู่เสมอครับ ข้อที่สี่ครับ กระต่ายจะชอบเคาะเท้า กระต่ายจะเคาะจะกระโดดขึ้นลงนะครับ ให้เกิดเสียง เพื่อเป็นการเตือนภัยครับ พวกมันจะเคาะเท้าเมื่อเกิดภาวะเครียดและตื่นกลัว เช่นมีสัตว์อื่นเข้ามาใกล้ บริเวณที่อยู่ หรือไม่คุ้นเคยกับคนที่เข้าไปอุ้มนะครับ กระต่ายก็จะเริ่มเคาะเท้าครับ ข้อที่ห้าครับ ความก้าวร้าว อาการก้าวร้าวนะครับ เกิดจากการตามใจจนติดเป็นนิสัยครับ อย่างเช่นการถูกรังแก หรือความต้องการของเจ้าของนะครับ อยากมีอาณาเขต และมากน้อยนะครับ ขึ้นกับอุปนิสัยของกระต่าย ซึ่งจะแสดงออกโดยการกัดเวลายื่นมือเข้าไปใกล้กระต่ายครับ แต่ถ้าหากเราเลี้ยงกระต่ายด้วยความรักนะครับ นิสัยเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับ ก็พอทราบลักษณะนิสัยของกระต่ายนะครับ พอสมควร ทีนี้เราลองมาดูกระต่ายนะครับ ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง และกระต่ายไหนนะครับ ที่นิยมเลี้ยงในไทยครับ เริ่มต้นนะครับ กระต่ายพันธุ์แรก เป็นกระต่ายพันธุ์ไทยครับ กระต่ายชนิดนี้นะครับ เป็นกระต่ายพื้นบ้านในไทย มีขนสั้นตัวใหญ่ว่องไวปราดเปรียวครับ หูยาวนะครับ หน้าค่อนข้างแหลม มีกล้ามเนื้อที่ขาที่แข็งแรงมาก สามารถกระโดดได้สูง ทนต่อสภาพอากาศได้ดีและหลากหลายสีครับ ลำดับที่สองครับ Lion Head ครับ Lion Head เป็นกระต่ายที่มีขนาดตัวไม่ใหญ่มาก มีขนที่แผงคอเป็นลักษณะคล้ายสิงโต มีตัวอ้วน สั้นและกลม หูสั้นนะครับ ตั้งมีขนปกคลุมทั้งสีขาวและสีน้ำตาลสีส้มครับ ขนาดเมื่อตัวโตเต็มที่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง กิโลกรัมครับ ลำดับที่สามครับ กระต่ายโปลิชครับ นับว่าเป็นกระต่ายนะครับที่มีพันธุ์เล็กที่สุดก็ว่าได้ น้ำหนักตัวโตเต็มที่นะครับ มีแค่ประมาณ แปด ขีด ขนเป็นสีดำเทา แทนสีขาว เป็นสีเดียวกันทั้งลำตัว มีจุดสีแซมเล็กๆน้อยๆนะครับ บริเวณดวงตาเล็กนะครับ คล้ายๆเมล็ดอัลมอนด์ กระต่ายชนิดนี้ไม่ชอบอากาศร้อนครับ พันธุ์ถัดมาครับ ลำดับที่สี่ เป็นกระต่ายมินิล็อบครับ กระต่ายพันธุ์นี้นะครับ เป็นกระต่ายที่นิยมเลี้ยงอย่างมากในปัจจุบัน มีลักษณะหูตกนะครับ กะโหลกใหญ่ ขนสั้นแน่น เมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมครับ ลำดับที่ห้าครับ กระต่ายเจอรี่วูดครับ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่มีขนยาวน่ารัก มีลักษณะคล้ายกับเท็ดดี้แบร์ จะมีโครงสร้างที่ใหญ่ เมื่อมีน้ำหนักโตเต็มที่อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมครับ ลำดับที่หกครับ กระต่ายฮอลแลนด์ล็อบนะครับ กระต่ายพันธุ์นี้เป็นกระต่ายที่มีตัวป้อมนะครับ หัวกลมขนสั้น หนานุ่มนะครับ ใบหูทั้งสองข้างแนบสนิทกัน กินเก่ง มีสีมากหลากหลายสีครับ ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มสีต่างๆได้มากถึง เจ็ด กลุ่มสี โตเต็มที่นะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมครับ การเลี้ยงกระต่ายนั้นนะครับ เราสามารถเลี้ยงกระต่ายได้ทุกพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยงในบ้านเอง โดยอย่างน้อยนะครับ อาจจะต้องมีกรงเล็กๆให้กระต่ายได้อยู่ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะเลี้ยงนอกบ้านนะครับ ก็อาจจะสร้างเป็นกระท่อมหรือกรงเล็กๆ ที่มีหลังคานะครับ ให้กระต่ายสามารถอยู่ได้ครับ ส่วนวิธีการจับกระต่ายครับ วิธีจับกระต่าย ผมไม่แนะนำให้จับกระต่ายโดยการหิ้วที่หูนะครับ เพราะจะทำให้กระต่ายเจ็บนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุทำให้กระต่ายหูตกได้ การจับกระต่ายที่ถูกวิธีมีดังนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งครับ ลูกกระต่ายใช้มือที่ถนัดนะครับ จับบริเวณสะโพกให้มั่นคงและยกขึ้นครับ กระต่ายที่มีขนาดกลาง ใช้มือขวาหรือมือที่จับถนัดนะครับ เหนือไหล่ให้มั่นคง อาจจะจับรวบหูมาด้วยก็ได้นะครับ มือซ้ายรองรองไว้ใต้ใต้ก้นนะครับ ให้ด้านหน้าของกระต่ายหันออกนอกนะครับ สำหรับตัวผู้จับ กระต่ายที่มีขนาดใหญ่ครับ ใช้มือขวานะครับ จับเหมือนการจับกระต่ายขนาดกลาง และยกอ้อมขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ โดยให้มือซ้ายและมือขวานะครับ กอดกระต่ายเข้ามา แล้วก็ให้กระต่ายหันหน้าออกด้านนอกครับ นี่แหละครับคือเรื่องเกี่ยวกับกระต่ายนะครับ สำหรับอาหารที่กระต่ายชอบนะครับ ถ้าหากเราดูในวิดีโอในคลิปหรือในการ์ตูนเราจะเข้าใจว่ากระต่ายจะชอบกินแครอท แต่จริงๆแล้วกระต่ายนะครับจะชอบทานหญ้านะครับเป็นอาหารหลักเลย โดยหญ้าที่กระต่ายนิยมนะครับ ก็คือหญ้าแพงโกล่าครับ เพราะฉะนั้นใครที่ปลูกหญ้าแพงโกล่าอยู่นะครับ สามารถเอาหญ้าแพงโกล่าเนี่ยแหละครับ ให้กระต่ายทานได้ครับ สำหรับโรคที่จะเกิดขึ้นกับกระต่ายนะครับ มีดังนี้ครับ เราจึงต้องควรป้องกันและดูแลนะครับ โรคที่หนึ่งนะครับ ก็คือโรคฝี โรคฝีจะเกิดจากภาวะการติดเชื้อใต้ผิวหนัง จะทำให้เป็นหนองนะครับ มีหุ้มฝี เมื่อสุกแล้วนะครับ ก็จะแตกลง โรคที่สองครับ เป็นโรคฮีทสโตรก กระต่ายจะไวต่อโรคฮีทสโตรกมาก เนื่องจากกระต่ายระบายความร้อนจากร่างกายผ่านหูเพียงอย่างเดียว เมื่อเกิดภาวะฮีทสโตรกหรือความร้อนสูงนะครับ กระต่ายอาจจะน็อกไปได้เลยทีเดียวครับ วิธีการนะครับ ก็คือถ้ากระต่ายมีอุณหภูมิร้อนนะครับ นำกระต่ายออกจากกรงครับ และนำไปจุ่มในน้ำนะครับ โดยจุ่มลำตัวลงในน้ำเย็นก็แก้ได้ครับ ลำดับที่สามครับ เห็บหมัด เห็บหมัดเป็นโรคเห็บที่มีอยู่กับสัตว์มีขนทั่วไปนะครับ วิธีการเราสามารถใช้แปรงนะครับ แปรงขนเพื่อกำจัดเห็บหมัดให้กับตัวกระต่ายได้ครับ ส่วนโรคสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือการฉี่เป็นเลือดครับ อาการฉี่เป็นเลือดเลือดจะเกิดขึ้นได้กับกระต่ายนะครับ เกิดจากเม็ดสีที่เรียกว่าฟอร์ไพรินนะครับ อาการนี้ไม่เป็นอันตรายใดๆ และจะจางหายไปเองนะครับ ภายในสองวัน กระต่ายครับ เป็นอีกสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในต่างประเทศเองนะครับ ก็ได้มีการเลี้ยงกระต่ายไว้บริโภคเนื้อเช่นเดียวกันครับ เช่นเดียวกันครับ กระต่ายสามารถเป็นสัตว์เลี้ยง เราสามารถเพาะพันธุ์กระต่ายให้เด็กๆเลี้ยงได้นะครับ หรือใครที่มีร้านอาหารอยากจะเชิญชวนให้ใครมากินอาหารที่ร้าน ให้เด็กๆมาทานอาหารที่ร้านนะครับ ก็แนะนำให้กระต่ายมีเลี้ยงไว้ที่ร้านก็ได้ครับ และนี่ครับคือเนื้อหาสาระเกี่ยวกับกระต่ายเบื้องต้นนะครับ คลิปหน้าผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ากระต่ายพันธุ์ไหนเป็นกระต่ายพันธุ์เนื้อ และกระต่ายพันธุ์ไหนนะครับ เลี้ยงแล้วสร้างเงินให้เรามากมายครับ นอกจากนี้ครับ กระต่ายเหล่านี้ยังช่วยแก้ไขนะครับสำหรับเด็กที่เป็นออทิสติก หรือเด็กที่มีความผิดปกติ กระต่ายเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่จะช่วยให้โลกของเรานะครับ น่ารักและก็สดใสขึ้น อย่าลืมติดตามชมคลิปถัดไปนะครับ ถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ หรือกด subscribe คิดเห็นอย่างไรก็กดคอมเมนต์ด้านล่างได้ครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ